เราอยู่ในเกมมือถือ Bendy นะครับภาค 2 เกมเอาชีวิตรอดนะครับ มิถุนายนนะครับ ปี 1973 อันนี้เป็นตัวละครเราใช่ไหม ผมก็ไม่เคยเล่นภาคหนึ่งมาก่อนนะครับ ตัวละครเราเป็นผู้หญิงกำลังวาด
There you go, little guy.
เบน ดี้ใช่ไหม
And only 800 more frames to go. No way I'm getting through tonight without some coffee. Probably some downstairs.
โอเค แตะปุ่มนี้
Time for a little adventure.
แล้วก็ไปที่ลิฟต์นะครับ เดี๋ยวขอดูว่าปรับแต่งอะไรได้บ้าง ภาพสูงสุดจะเป็น High นะครับ อันนี้เป็นการควบคุมใช้จอยไม่ได้เนาะ แล้วก็ภาษาไม่มีภาษาไทยนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะ ก็แค่ฟ้าผ่าไฟตกนะ นี่เป็นอะไร สีเปื้อนอะ
Really? They locked me in. Good thing I brought my own key today.
โอเค มันล็อกนะ ต้องไปหากุญแจ เฮ้ย เมื่อกี้มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
Who put this here?
ใครมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย <laughs> นึกว่าจะเดินตามมา อ่านให้แน่ใจทีนึง
Whew. Here's the key.
โอเค เราได้กุญแจมาแล้วนะครับ กุญแจอยู่นี่เอง มันไปแล้วนี่
Not the most welcoming hallway I've ever seen.
ตอนแรกนึกว่าเราจะได้เล่นเป็นเบนดี้นะครับ ไอตัวเมื่อกี้
Hello? Is someone there?
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะ ไฟตก
Audrey.
Wilson?
วิลสัน
<sighs> You scared me to death.
I'm sorry, my dear. Didn't mean to frighten you. You're working late tonight. A pretty girl like you shouldn't be wandering around all by yourself. Mind if I step in?
Of course not.
Thank you, Audrey.
อ๋อคนนี้เป็นเหมือนภารโรงนะครับ
You look like you could use a little
จะลงไปด้วยกับเราเหรอ
company.
So, it's been really nice this past week.
Just beautiful. Gorgeous.
What was that? Please tell me we're not trapped in here.
Don't you worry, my dear. It's just a little short in the system. Happening a lot this past few days.
ระบบมัน ขัดข้องนิดหน่อยนะครับ
No need to fret. Let's see what we can find. Come along now. Old Wilson will protect you.
โอเคนะครับเดี๋ยวตาแก่วิลสันเนี่ยจะปกป้องเราเองนะ ไม่ต้องกลัวใช่ไหมอย่ากังวลนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เราต้องไปหรือว่าเราต้องรอ จิ้มอะไรก่อน อ๋อต้องไปคุยใช่ไหม
Ah, there we are. Just a few more switches to throw. Follow me. It will be perfectly safe.
เดี๋ยวตาม คุณปู่ใช่ไหมคุณปู่วิลสันไปนะ โอเค ต้องกดคุย ตัวเกมจะเป็น auto save นะครับ อ๋อ โดนดัน โดนดัน
Looks like someone's been messing with the exhibits. There should be something on each of these pedestals. Audrey, sweet Audrey.
เราชื่อออเด รเหรอ
Do an old man a favor and go find them. I'll tend to the power.
อ๋อ คุณนุ่นมันติดอะไรเนี่ย ผมใจหักนะ ได้ประแจมานะครับ เอาไปให้ นี่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องไปไหนต่อเนี่ย อ๋อ ต้องหาของหลายอย่างเลยนะ นี่คือปู่วิลสันใช่ไหม ตอนสมัยหนุ่มๆหรือเปล่า หรือว่าเจ้าของ ยังหาอีก3อย่างนะครับ อ๋อ ก็คือมันอยู่ในนี้แหละเนาะ ออกไปไม่ได้นะ แผ่นเสียงนะครับ ขาดอีกอันนึง เอามาวางตรงนี้นะครับ ขาดอีกอย่างหนึ่งอะขาดเกียร์เนาะ น่าจะเป็นฟันเฟืองอะไรปะ เจอละนะครับ มาอยู่ตรงนี้เอง แล้วก็เอาไปวาง ให้ครบ ทำไมมันจะเป็นการแบบถ่วงน้ำหนักนี่หรอ
Only one thing left to do. Pull that switch. It is done.
Wilson?
Oh, Audrey. The things you've set in motion.
น้ำท่วม
What's happening?
The ink is calling us, my dear.
ก็ได้กัน
Can't you hear it?
What?
Shh. Don't fret. We're going home.
Stay back.
Listen to me, Audrey. Pay attention to these last words, because very soon you will forget everything.
Let go!
Come find me, Audrey. Come find me, and I'll show you your purpose. I'll show You the truth.
This can't be real.
And now we die.
What are you doing? Oh no. No!
ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ หรือเคยเล่นภาคแรกมาก่อนเนี่ย ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ